เฮ้ยโยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม JIRO Ranger เอาละครับ หลังจากที่ผมหายไประยะเวลาประมาณ 1 เดือนได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้กลับมาแล้ว ระยะเวลาที่ผมหายไปนะครับ ผมเอาไปเคลียร์พวกงานมหาลัยพวกนี้มานะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมเนี่ยไม่มีอะไรมาก ผมจะเอา นี่นะครับ เป็นตั๋วพวกเนี้ยที่ผมเก็บมาในระยะเวลาสักพักหนึ่งประมาณเดือน 2 เดือนได้ทำการเปิดให้หมดทุกอันเลยนะครับ แบบใส่แบบไม่ยั้งนะครับ เป้าหมายของคลิปนี้เลยนะครับ ผมเนี่ยจะทำการล่าตัวของนี่บาวอัศวินสุริยะนะครับ กับตัวของโคนี่ผู้พิพากษาจันทรานะครับ เป็น 2 ตัว ธาตุมืดกับธาตุแสงตัวแรกนะครับ ของเกม LINE Idle Rangers ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอรีวิวทีมแป๊บหนึ่งนะครับ ทีมที่ผมใช้นะครับก็จะมีตัวของ นี่เลยเมลิโอดัสเป็นตัวหลักนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นตัวของเลต้านะครับ เป็น แท้ง <coughs> ส่วน damage ของผมนะครับจะเป็นตัวของคิงนั่นเอง นี่นะครับ ส่วนอัลบั้มผมนะครับ เก็บมา ถามว่าทุกตัวไหมมันก็เกือบเกือบทุกตัวนะครับ ก็ยังไม่ได้ 2 ตัวนี้นะครับ นี่ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะครับ แต่วันนี้เราจะมาล่า 2 ตัวนี้กัน <coughs> มาครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ขอไม่รีวิวแล้วกัน ผมเนี่ยจะเปิดแบบ บึมบัมซัมเบ้ เฮ้ย ขอลีลาแป๊บนึงนะครับ นี่ก่อนอื่นเลยแล้วผมขอมาทำการ ขุด เก็บสวนของผมก่อน ซึ่งเก็บสวนนี้นะครับ ก็จะทำให้ ทีมผมเนี่ยมันได้ค่าพลังมากขึ้น ใครที่งงนะครับว่า LINE Idle Rangers เนี่ยเล่นยังไงนะครับ ก็ผม อธิบายยากนะครับ ไปดูคลิปอื่นแล้วกัน <coughs> ไม่ครับ ผมขี้เกียจรอละ ไปดีกว่า เรานะครับก็จะมาทำการสุ่มล่า 2 ตัวนี้ เพื่อทำให้ทีมของเราเนี่ยยกระดับความเก่งมากขึ้น ถ้า2ตัวนี้ผมมองว่าตัวนี่ บาวอัศวินสุริยะเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่ เพราะว่าเหมือนแบบธีมแบบพวกนักรบอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ซึ่งการเปิด1ครั้งไอการเปิด 10 ครั้งนะครับ หรือว่าตั๋ว100 ใบเนี่ย จะมีโอกาสได้ตัวของ นี่เลยการันตี 1 ตัวแน่นอน ไปครับ เราจัดการเลย 10 ตัวแรก คือมันยิ่งได้น้อย อุ้ย เฮ้ย รอบเดียวติด โอ้ my god โหเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย คลิปนี้คงอาจจะได้จบไว ตัวต่อมานะครับ คือ เฮ้ย รอบเดียวติดได้ไง <coughs> ถือว่าโชคดีนะครับ แต่คือมันได้ตัวเดียวเนี่ย ถือว่ามันก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ มันต้องได้หลาย ๆ ตัวนะซึ่งแบบเราก็ต้องเอามาอัพอัพอัพกัน ผมดูทรงแล้ว ไอ้ตัวนี้ผมน่าจะหมดการันตีว่ะ คลิปนี้นะครับผมเก็บ Ruby มาประมาณ 80,000 Ruby เพื่อที่ทำการ เอาสัก 3 ตัวนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยจะเอาไปอัพให้มันขึ้นเป็นเวล 120 เฮ้ย ผมดูที่ผมเปิดไปกี่รอบแล้ว ดูเอ้ยโคนี่จันทานะครับ ดูทรงแล้วน่าจะการันตีว่ะ เรียบร้อยนะครับ การันตี มาแล้วโคนี่จันทา เรียบร้อยนะครับ ได้ตัวของโคนี่จันทาแล้ว ผมนะครับก็ทำการเปิดอีกจนกว่าจะได้ตัวนี้ครับ อีก 2 ตัว ผมจะไปอัพให้มันเวลสูงๆนะ มา คือมันยิ่งได้น้อยจะดีนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ต้องเสีย Ruby เยอะ เฮ้ย โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย เพื่อนๆ โอ้โห มันหลอกผมว่ามันเอาตัว SS ตัวอื่นมาให้ผมนะครับ ไม่เป็นไรครับ Ruby ในเกมนี้ค่อนข้างที่จะหาง่ายกว่าเกม LINE Rangers นะครับ โอ้โห ดูทรงการันตีมั้งเนี่ย เหลืออีกรอบหนึ่งการันตีนะครับ มา เรียบร้อยนะ ผมขออีกตัวหนึ่ง พอดูทรงแล้วผมอยากได้ตัวนี้มาอยู่ในทีมผมเลย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อะไรเนี่ย แม่งหลอกผม ผมขออนุญาตข้ามเลย เฮ้ย เอาตัวนี้ ส่วนตัวจันทานะ ผมขออนุญาตไม่เล่นแล้วกัน เพราะว่า ผมเอาตัวเท่ไว้ก่อนไง เฮ้ย อีก2รอบนะครับ ดูทรงการันตี การันตี มาแล้ว โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมนะครับ ก็จะไปเปิดทำการล่าตัวของการ์ด การ์ดนี่นะก็ช่วยเพิ่มพลังให้กับทีมของผม ผมเปิดเร็วๆเลยกัน 300 อ่ะ ทุกคน คือ <coughs> มันไม่ค่อย คือผมมีทุกการ์ดแล้วนะครับ คือจะเอาการ์ดพวกนี้มาอัพให้การ์ดผมเนี่ย มันโหดมากขึ้นนะครับ เหมือนใส่เวลให้มันไปเรื่อยๆอ่ะ โห ยาวๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเปื่อยนะครับ เดี๋ยว LINE Rangers นะครับ ผมอาจจะลงคลิป แต่อาจจะประมาณสักพักหนึ่ง เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ เพราะ LINE Rangers ผมคิดว่ามันอาจจะค่อนข้างที่จะตัดนานนะครับ โอ้โห คือได้อันไหนก็ผมไม่รู้อะตอนนี้ผมเปิดเอาไว้ก่อนอะ เฮ้ย เดี๋ยวผมตัดไปอีกทีตอนจบเลยดีกว่า เอาละครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมเนี่ยทำการยัดเรียบร้อย นี่ตัว เอ้ย นี่นะครับ ผมก็จะเอา โอ้โห แล้วผมเก็บอะไรเยอะแยะวะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดล่าไอ้พวกนี้นะครับ เป็นตัวกิ๊กก๊อกนะ ผมจะมาเก็บให้มันได้ ผมไม่รู้ว่ามันมีโอกาสได้หรือเปล่า เฮ้ย ทำไมผมไม่ดู rate drop วะ บาวลาเต้ช็อกโกแลตนะครับ กับตัวของเซลลี่กล่อง อะไรวะ กล่องของขวัญ มันมี rate drop ไหมครับ เดี๋ยวผมขอดู rate drop มัน บาวช็อกโกแลต นี่นะครับ มีครับ เดี๋ยวผมจะทำการล่าตัวของบาวช็อกโกแลตนะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันเต็ม เอ้ย ให้มันอัลบั้มผมเนี่ยมันเต็มทุกตัว โอ้ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาต skip ละกันต่อส่วนเนี้ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตัวนี้ใส่ทีมผมนะครับ แล้วก็จะไปตะลุยด่านต่อๆไปครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับผม คือผมมาสุ่มให้ดูเฉยๆโอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครที่รอ Ranger นะครับก็รอไปก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลย ลงดู Idle Ranger ไปก่อนละกัน เจอกันครับทุกคน